บทที่7ถึงบทที่11ส่วน3จบบทที่1รอบที่1 <c oughs> พุทธานุสติอิธิปิโสภควาอารังสมาสัพพโทวิชาจารสัมพโนโสุกโตโลกวิทูอนุตโรบริสัมมาซาลาทิสัาธาเทวมนุสสังพุทโธภควา,าติธัมมานุติสวะขโาโตภคะวตาธมโมสัน,สสโโนกกาาตนิติโกอาติโกเอหิปัสโกอบะนยโกปัตตังเวเทโพวิญโยหิติมลักฐานนุติ สุปฏิปันโนพระวะโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนพระวะโตสาวะสังโฆญายะปิปันโนพระวะโตสาวะสังโฆสามีทิปฏิปันโนพระวะโตสาวะสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิยัตถาปุริสปุคะลาเอสาภบปะวะโตสาวะสังโฆอาหุนเนโยพาหุนเนโยชาคินเนโยอันเชลิกันเิโยอโนตัลังปุญญัคเขตังโลกัสสาติว <c oughs> จินนามณีจินนามณีปิยังวันตังยะส,ส,สังนะสังกูณังอุปัสสันติ สิ่ในหังมาตาพิตาวะโอหังปะโพตรจ่ามหานาชาตะวังมังโพสทุโตนติปังกาเดเทโบสุปโปเสธิกินจิเทโบยิสโกปะชังทัสมิงกินเนวาท่าต,ตาเปียงกตังสัตถิพุทโธพระวันตุเมสิติลาพังชนะในเหมมณิจินาปิยังจะท่นางสัพเพชนะพระหุชนะปิยังมะมะโสาาูสะการวาสะการวาพุทธลักษณังอุตะถังอุตังวะตังหีตังเทวะอุสานางพุทธเจชนะโสตินาน,านัสนส,นานานานสตุปปะถวาสัพเพทุขขาภุปะเสมตุเต ส well ักระวาธรรมรัตนังอุตตังอุตมังวรังปริราหูปสัมณังธรรมปฏิเจนะโสธินานัสตุปปัฏฐานสเปพะยาหูปัตตมิตุเตสักระวาสังรัตนังอุตตังอุตมังวรังอหุนยังปะหุนยังสังปติชจนะโสธินานัสตุปปัฏฐานสเปโลคาหูปัตตมิตุเตเราเป็สองกุฏานุติอีที่พิโสภาวะอลังสัมมาสัพพโทวิชาทางสัมาโน ตัวโตโลกัวิทูอนุตตลกุริอธรรมศารที่สถาเทวมนุษย์ศานังพุทโธภระวะเตะปุถุธรมนุสติสวากาโตพคะกัตตาธโมสันทิตโกกาลิโกเอหิปัสสิโกอมานัญโยโกปัสตังเวชะัพโภวิโยหิติอสังฆานุสติสุปฏิปันโนพคะวะโตสาวังโฆยุปฏิปันโนพคะวะโตสาวังโฆลยายาปฏิปันโนพคะวะโตสาวังโคลยุสามีทิปฏิปันโนพคะวะโตสาวังโฆลแก่ที่ทางจตาริปุทิสยุขานิยถาปุริสบุคะลาเอสาพคะวะโตสาวังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักกินโยอ,อันธริกานิโยอ,อนุทารังปุญญาเขตทางโลกาสาติ <c oughs> จินนามณีโมจินนามณีจินามณีเปียงมันทางยังสังทัสังโคนางอุปัสสติที่นี่ห่างมาทางปิตกวะโอระหังมาโพหลังจามหาราชาตาวังมังโพสตุนโนทิปังเกเรเทโว สุโพเสดทีกินจิเทวโีสโกปัดทางสัตมิงกินเนวาทตาปียงกันทงสาริพุโตภวันตูเมศีธิลาพังคณะนาเยมินิจินาปียงจะทานังสเปชนาพระหุจนะปียงมะมะโปสักกาวาสักกาวาพุทธลัทธนังอุตตังอุตมังวัดนางขีตังเทวพุทธานังพุทธเศชษฐินาสตินันาสตุปปัทวาสเปทุกขะภูปัทเปยทุเตสักการวาธรรมนัฐนางอุตสังอุตมังวัดนงปริราหุประสามนังธรรมปฏิเสนาสตินานาสตุปปัทวาสเปพะยา ภูปะเมัยตุเตสะการวาสังฆรณ์นังอุตตังอุตมังวะดังอภูณิยังป้าณนยังสังเอตชนาสถินารสตุปภัทวาสเปโลคาภูปะเมัยตุเตรอบที่สามเราทายบทพุทธานุสติอิติพิโสเพราะว่าอรังสัมมาสัพพะทวิชาจนะสัพพโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะหลกวิธรรมะสาระทีสัตถาเทวานุสนังผู้โตภวติธรรมานุสติ สว да. ัสดิ์คาร์เตอร์พระวตาธรรมโอสันทิศทิโคอาการทิโคเอหิปติโคอุปนัยโคปตะตังเวทิตโพวินโยหิติสังฆานุติทุปฏิปันโนเพราะว่าโตสาวสังโฆชุปปิปันโนเพราะว่าโตสาวสังโฆยะยะปปิปันโนเพราะว่าโตสาวสังโฆสามีทิปปิปันโนเพราะว่าโตสาวสังโฆยะทิทางจตารีบุริสยุคธิยตาบุริสภุกขลาเอสสะภะวาโตสาวสังโฆอาหุเนโยพาหุเนโยทักขิเนโยอัญชรีคะนิโยอนุตรังขุญญัเขตังโลกัสสาที่ บมชินาวันีชินาวันีปียังวันทางสั่งทาสังโอนางอุปสันติสินังมรรทากปิดาวโอทางพระโพธนจากมหาราชาตวังมาโพสตุโนองิปังเกเรเทโวสุโพเสถีกินจิเทโวเยสัตโกปัชางทัศบิงกินววาทัตตาปียังกตังสาธิพุตุพระวันตุเมสิทธิลาพังขาะนี้มีกินาปียังจะท่านัางสัพเพชนะพุธนามปียังว่ามะปุสกกราวา สักาวาพุทธลตนาวัังมังวะดังิตัเเทวอนุสานังพุทเสชนาโสตินานสตุปตตวาสเพทุกขาภูปตสเมตุเตสัการวาธรรมะเทศะธรรมรัตาวังถังอมังวะังปริลาภูปะสะมานังธรรมะเทชนะโสตินานสตุปตวาสเพพยาภูปัตเมตุเตสักาวาสังลัตนานวังอถังอมังวะลังอะหุนยังเปาหนยังสังนะโสตินานสตุปตวาสเพโลกาภูปัตสเมทุเตขบสามเนาะ บทที่สิบสองชินมัญชรทยาสนาคาตาพุทธ,ธาเจตวาม,มานังสวานางาาังจตุสัจจสภานั่งยปิวิงสุนานาสภาตานังคาราทโยพุทธ,ธาอัตวีสตินายกาสเปปฏิทิธาไมหังมัเเตถีเตมุนิสาลาสีเซปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรม,มโมทวโรจันเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภากุณากัโรหาทะเยเมอนุโธสาลิปุตโตจตา,ากีเนกัฏายโยปิจิภาคาสัมมิงโมคะลานจฌวามะเก ท่านขีนีสาวนี้ไม่ห่างอสุอนันทลาโลกกาสะโพจมหานโมปะสุวามโสตะเกเกสะโตปิติภาคัสบิงโสลิโอวะปะฟังกาโลนิสินโนสิริสัมโนโสภิโตนิปุงกาโลกุมารนักสะโพเทโรเมซีติตวัทะโคโสไม่ห่างวัฒนเนนิจังปฏิทาสิขุนากาโลปุ่โนอังคุริมาโลจะอุปาลินันทสิวุลิเทราปัญจไอเมชาตานลาติเทลกามาม์ เาสิฐีมหาเทราวิชิตาชินาสาวกคาเอเตสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชนันตาติเตชนะอังคบังเขสุสันทิตาราธนาพุรโตอาสีธากินิเมตาสุตะกังทัจจขังปะโตอาสีวาเมอริมาละกังขันธบุญรัปปิตันจะกอาดานาทิยสุตะกังอากาศเสชาะอาสีเสสาประการสนิตาทินานาณาวะสังยุตาสัตตาประกาศรังกตาวัตปิตาทิสันชาตา อดิปลาธาสานชาตาภัยราชตุปถวาอาศัยส,สาวินายังยตุอนันตะทิ่นาติยาสาว,วาสะโตเมศกิจเจนะสตาส,าสพุทธปัญชาเลทิ่นาปัญจระมัญชมีวิหังรังพีตะเลสถานเปนตุมังสะเปติมหาภุริสาสภา อิเจวามันโตสุขโตโสฬโคชินานุภาเวนะสิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะสิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะสิตันตระโยสะธรรมาลุภาวะปาริโตจารมีชินะปัญเลตีบทที่สิบสามภาหุงมากาพาหุงสาสมบพิณีมิรสาผุ้ทานทังคีเมฆคานังกุติตะโคระสะเสนมะฮารัง อานาทิธรรมทางบาคุซาธรรมปิณิมิตาซาขุทานตังกิเมขะนังกุติสโกตัสเสนามาณังฐานาทิธรรมวิธินาชิตตวามินโทตันเตจะสาวโพสตเตชัยมังคะลานีมาดาตีเดกามะพิยุทธิตัสสาปราติงโหรัมปราลาภากรรมังคว่าตาตยาคังอันตีสุทันตวิธินาชิตตวามุนิโทตันเตจะสาวโพสตเตชัยมังคะลานีนาราคีริงกัชวรังอริมาตาภูตังทาวาคีจักกเมวิสณีวัตถุธารุนันตัง เปนตามภู้เซกวิธินาชิตวามุนินโธทันเตะสาพรทุเตชยมังคาานีุกจิตาคาคามัติหัตตาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปางคูริมาระวันตังอิทีพิสังกาตมโนชิตวามุนินโธทันเตะสาพรทุเตชยมังคารานีกาตวานะคาธรมุทลังอิวะคาปิญยาจินจายาทุสาวัตนางชนะกายามาเช อันเตนะโสมวิทยาชิตวามุนินโทอันเตชาสาพระสุติเชยมังคารานีสัจจางวิหายามนิสาจักกวทะทัเกตุงวาทาพิโรปิสัมมณังอนิอันทัพูตังปัญญาปฏิป,ปัจจิโตชิตถามุนินโทตันเตชาสาพระสุติเชยมังคารานี นันโทปนานทัพุชังวิผูทังไม่ทิงพุ้เตนะเททัพุชเคธัทมาปยันโตอิทูปะเทศสวิทินาธิตวามุนินโทตันเตชะสาพุทโตเตชะยมังคารานิทุกขาทิติผู้เคนะสุธาถาทังผามังวิสุติสุติเมทิประกาศพิธานังยานาคาธินะวิทินาธิตวามุนินโทตันเตชะสาพุทโตเตชะยมังคารานิ ตาปีผูทธาชัยมังคาราอาตาคาถาโยวาจโนทินาทีเนีสาเตมะทานทีหิตวานัณเฮข่วิวิธานิจุปาทวานิโมคังสุขังอธิกรรมยานโตสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายาสาปปาปาณังภูเดทวะปานมีสาพาปตโตสามโพธิมุตตมังเอเตนะสาจาวาเชนะโหตุเตชยมังคารัง ทยันโตโพธิามูเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยหิจยาสุเจมังคะเรอราชิตปารังเกสีเซปตะวิโพคะเรอภิเสเกสาปภูธานังอาคาปะโตปโมทศิสุนาขาตังสมังฆาตังสุปาพาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหโตจะสุหญิงทางพาามาจาริสุ ป่ทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังป่ทาคินังป่ทาคินังมนกรรมังปณิริเตป่ทาคินาป่ทาคินานิ้กตวานาดภันตัเทป่ทาคินาพระว <in ัต <in <in ุสัพพะมังคะระตุสัพพะเทวตาพระสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพระวันตุเตีพระวัตถุสัพพะมังคะระตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะ สัทธาสวั bon สดพระวันตุเตสภาวะตุสัพพมังคะนังราตุสัพพะทิวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสัทธาสวัสดีพระวันตุเตปฏิทินยะคถายาเทวตาสันติวิหาระวาสีถุเปฆเดปโธติฆเดปตาหิงตาหิงตาธรรมะทานินะพระวันเตปุชิตาสวสดิ์ก็โดนเตถ้าวิหาระมันทาเดเทนาจะมัจฉานวากาจะริโธสาราวิจารานะปฏิอุปา สากาข้ามาจากเทสานี้ข้ามาจากอิสรสาสัมปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายปีจะอันทาสาัศมาวาสังเสทชาตาอัตโคปะปาติกาที่านี้การธรวาลังปะฏิจะเจจดสเพปีทุกษกะการนตุสังขยังทาง ตุจีหังสตังนงโมธรรมะทราชปุการาสังโฆทุสมะโคะะาอาัธยาจชะหตาย,ยจาจะอเมนะกะตุสำธรรโมสเปภีธรรมามจาริโนวจินตัมปาปุเนเนยมามะธรรมเมอริยประปเวทิเตมปัสันาโหตุ สพัพเพปิปานิโนพุทธะสาสเสนธรรมสัมมาทารังพระเวสันโตกาลิเทโภปวัตสตุทุทิภาวายะสาตานังสมิธท,ทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตางิจังมากันติพุทธังเองวังธรรมเมนะนาชนโนประชักรักขันโตสัพพทาปฏิิภาพเทวตา อุโยชนาคาถาทุกขปตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิพยาสก้าปาฏิจนิสก้าโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะมเหสามพระทางปุญญาสัมพระทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธยาทานนางทานตุสัทยาสีหลังนะครัทสัปทาภาวนาพิรตหาตุคาจันโตเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระาปตาบาเจกา นั่นจะยังพระดังอรหันตานั่นจะเตชินะอรหังมัญญามิสัพพโสบทที่สิบหกสมังคะรคาถาหุนตุสัพพังสุมังคะรังละขันตุสัพพาทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสติยนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคะรังละขันตุสัพพาทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติยนตุนิรันตลังหุนตุสัพพังสุมังคะรังละขันตุสัพพาทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติยนตุนิรันตลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิทานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนัยด้วยการสัตยาบยทสวดมนต์พระสูตรพระบรีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่กับเจ้าให้พ้ออนจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถอยเทศเจ้ดาทั้าทางหลายโปรดจงอนุโมทนาะขอจงอนุโมทนานในการสวดสัตยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอันหนุนพรให้แก่ วัตถุมงคลพระพะิไทยย่อเสถียนยอดเสถียีเรียนไว้ครูแปดตลอดจนวัตถุมงคลนักปรตที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เแยงด้วยน้ำผ้าแผงพระพะิไทสโจเซปสักศีลท,ทุกการเทิงสาธุ